ไอ ดี ใหม่ reroll ตอนไหนดี แพ็คสำหรับสายฟรีที่ต้องซื้อเป็นแพ็คแรก ถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยช้ากว่าคนอื่นเยอะเลยนะบอกก่อน สวัสดีครับผมปอนะครับจากช่องปอตีมิ่งนะครับวันนี้ก็จะมาบอกข้อมูลสำหรับทุกคนนะครับที่เป็นสายฟรีหรือคนที่จะ reroll หาตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลาเยอะพอสมควรเหมือนกัน เมื่อเราเล่นถึงด่านหนึ่งขีดสองนะครับเราจะได้รับตั๋วทั้งหมดประมาณ สิบแปด ใบนะครับบวกกับตัวของเหรียญเงินตัวนี้นะครับที่เอาไว้ใช้สุ่มกาชาภายในเกม จะได้รวมๆแล้วเนี่ยยี่สิบ roll นะครับก็คือ สอง รอบนะตัวหน้าตู้เนี่ยก็จะเป็นตัวไซตามะชุดนอนนะครับแล้วก็พี่ของทัตสึมากิผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับเล่นให้ถึงหนึ่งขีดสองจะสุ่มได้ยี่สิบ roll ผมบอกเลยนะ late game นี้เกลือพอสมควรครับวันนี้ผมเล่นกับเพื่อน สาม คนใน Discord รวมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อย roll นะครับไม่มีใครได้ เอส เอส อาร์ สักคนเดียวนะครับบอกเลยว่าเกลือจริงๆนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูเมื่อเพื่อนๆเล่นไปถึงสองขีดหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้ตัวฟรีนะครับเป็น เจนอส ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ระดับ เอส เอส อาร์ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ top tier เหมือนกันเป็นฮีโร่ที่สามารถเล่นได้ยาวนะครับก็ใครที่ไม่ซีเรียสนะครับก็สามารถที่จะใช้ เจนอส ตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วก็ไปสุ่มหา เอส เอส อาร์ ข้างหน้าได้เพราะตั๋วเนี่ยเขาก็จะแจกตามเนื้อเรื่องระหว่างทางไปเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับตามเนื้อเรื่องก็จะได้ถึงหนึ่งการันตีนะครับหกสิบตั๋วแพ็คแรกที่ตอนเปิดคลิปที่ผมบอกว่าสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ shop มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับจากนั้นกดไปที่แพ็ครับสมัครนะครับอ่าตรงนี้นะครับแพ็ครับสมัครหัวข้อที่สามนะแล้วเลื่อนมาตรงนี้นะครับ Big Sale สีม่วงตรงนี้นะครับสังเกตว่าจะเห็นในส่วนของตัวแพ็คที่เป็นตัวตั๋วกาชานะตัวนี้จะได้สิบตั๋วนะครับในราคาเพียงแค่ สองพันสองร้อย เหรียญเงินเท่านั้นโดยปกติถ้าเพื่อนใช้เงินปกติเนี่ยจะต้องเสีย สองพันหกร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ประหยัดไป สี่ร้อย เหรียญเยอะนะ สี่ร้อย เหรียญเกมนี้เยอะ วิธีการ รี ไอ ดี นะเราต้องล็อกอินผ่าน Grace แบบนี้ไปก่อนนะครับอ่าจากนั้นแล้วเนี่ยจากนั้นให้เรากดหัวข้อที่สี่นะครับศูนย์ผู้ใช้งานนะครับจากนั้นและให้เรากดสร้างบัญชีชั่วคราวนะครับแล้วพิมพ์เลยนะครับคำว่าโอเคอ่าพอพิมพ์ปุ๊บ ลองกดเข้าเกมไปดูนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับเลขเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ลองกดเข้าเกมไปดูนะครับอันนี้ก็คือเริ่มต้นเกมเลยเป็น cutscene ตอนเริ่มตอนไซตามะเพิ่งตื่นนอนนะอ่าตรงนี้นะครับอันนี้ก็รี ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการรี ไอ ดี เพื่อนๆต้องเล่นผ่านโปรแกรม Emulator เท่านั้นพวกพวก แอล ดี Player หรือ BlueStacks เท่านั้นนะถ้าเป็น Client ของเกมเนี่ยไม่สามารถทำได้นะ แล้วก็ความเกลือของเกมนี้นะครับก็ค่อนข้างเกลือแต่ส่วนโซนิกที่ผมได้มาอันนี้นะครับผมไปซื้อ ไอ ดี มานะไม่ไหวจริงๆเปิดไปห้าสิบ roll อ่ะผมยังไม่ได้ เอส อาร์ สักตัวเลยนะครับก็เลยมาเริ่มต้นแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่าโซนิกของผมเนี่ยจะแรงขนาดไหนในคลิปต่อๆไปครับ